อยู่กับผมบักเอย FC นะผมวันนี้ผมก็จะมาเปิด Future Player ของ LIVERPOOL กันนะผม ในเกมPES นะผม หรือ eFootball 2020 นั่นแหละครับผม เนี่ยครับผมก็จะมาเปิดประมาณ 300 ทองนะผม เพราะว่าเอเวอร์ตันผมจะไม่เปิดนะ ผมไม่ชอบไม่ใช่อะไรหรอก แต่มันก็โหดอยู่นะ ตัวที่ผมอยากได้เนาะก็เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน เนี่ยครับผม คนนี้แหละผมอยากได้คนเดียว แล้วก็ ฟานไดเนาะ แค่นี้แหละที่ผมต้องการ ผมขาดกองหลังนะ กองหน้าผมมีละ แต่ถ้าได้มาเทพโอริกี้ก็สุดจัดประหลัดบอกนะผม จะเป็นยังไงไปดูกันนะผม มันเปิดได้3ครั้งนะผม ไปดูครับผม ตัวแรกครับผม ใครครับผม มา ใครวะ ใครวะ มาแล้ว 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 ใคร โอ้โกล ผมเกลียด อาเดียน มาทำไม ไปแล้วผมไม่ต้องการครับคนนี้ จบเลย ตัวแรกก็ ตัวที่สองครับผมว่าไงตัวที่สอง เอาดิ ใคร ใคร กูอีกแล้ว โอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อน ขอโกอีกตัวเนื้อถ้ามึงมาขนาดนี้แล้วก็ มึงก็มาเถอะโกอะมาเลย เฮีย หัวร้อนละ โคตรเกลือครับผม ดูดิครับ โคตรเกลือครับ ผมอะ โอ้ย เบอร์4ฟันได้ว่ะ สุดจัด แบบนี้ดิ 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 ได้อยู่แบบนี้นะ ดูดิผมได้โคตรเกลือครับของผมอะ โอ้โห ผมโคตรโหดแต่ผมได้ตัวที่ต้องการแล้วก็ดีแล้วครับผม คลิปผมก็มีแค่นี้นะผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเค